มึงสิแต่งตัวไปไส
เอ้า ข้อยก็แบบนี้ซุมื้อเดะล่ะแม่
อีคนงาม อีคนสวย เบิ่งเพลก็บ่ตื่น
เอ้า โอ๊ย กำลังอารมณ์ดีดี เอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเจ้าก็อยากงามคือกันนั่นล่ะแม่ เว้าให้แต่ผู้อื่น ไปละ บ่เล่นนำเจ้าดอก แซ่บบ่แม่
แซ่บ
สดชื่นเนาะ
มึงรู้จักไปวัดไปวาแหน่ ชีวิตคนเรามันบ่แน่นอน เพื่อมึงได้รู้ได้เห็น
ถ้ามื้อใดว่างก็สิไปให้ล่ะแม่ กินกิน
ไปวัดอิหยังคือนานมาแท้ จั่งใดแหน่ล่ะไปวัดแนวเพิ่นบอกเพิ่นสอนน่ะรู้จักหยังแหน่
เว้าเรื่องรู้ก็รู้อยู่เดะแม่
รู้หยังล่ะ
ข้อยรู้ว่าบักอันนั้นน่ะไปเอาเมียเขา
หือ
อีหลีตั่วแม่ เว้าเรื่องเห็นข้อยก็เห็นเดะแม่ เว้าเรื่องเห็นน่ะ
เห็นหยังล่ะ
ข้อยเห็นเขาจับกลุ่มเว้าพื้นกันแหมแม่
หือ
เออ ก็แม่นตั่วเนาะ
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย แนวว่ากูบอกกูสอนมึงก็บ่เอาน้อ
โอ๊ย ข้อยก็เอาปานนั้นล่ะแม่ บอกไปวัดข้อยก็ไปวัด บอกให้ข้อยรู้ข้อยเห็น ข้อยก็รู้ก็เห็นแล้วนี่เดะ โอ๊ยเนาะ
<laughs>
โอ้ย อีแม่ มื้อนี้คือเป็นตาร้อนแท้ ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่
ฮ้อนอยู่
โอ้ เอ้าแม่ เจ้าได้เบิ่งอันนั้นบ่ อยู่ใน TikTok กับ YouTube ดังดังเดะตอนนี้น่ะ เพลงแหม เพลงนั้นแหม เจ้าได้ฟังจักเทื่ออยู่บ่
บ่ กูบ่ได้เบิ่งจักเที่ย กูสิมีเวลาได้ไปเบิ่งบ่
เอ้า เออ ถามซื่อซื่อ เที่ยแม่นเจ้าได้ไปเบิ่ง เที่ยแม่นเจ้าเห็นซั้นดอก
มาส่งไว้ซ้ำนี่ล่ะปลายฟ้า ให้เขาพายาง
เนาะแม่ ปานนั้นว่ากูบ่รู้กูบ่ได้มึง เดี๋ยวเบิ่งร้องได้เบิดอุ้ยเนาะเจ้าเนาะ โหดแหละ แม่
นะ
เจ้าเฮ็ดหยังนี่
นี่ปลูกมันแก้ว
อู้ยก็ยังบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ข้อยบ่อยากให้เจ้าเฮ็ดงานหนัก ก็ยังว่าทนเห็นเจ้าลำบากบ่ได้
กูก็เฮ็ดเลี้ยงสุมาจังซี่ล่ะ มึงสิไปไส
เอ้า ก็ยังว่าทนเห็นเจ้าเฮ็ดงานหนักทนเห็นเจ้าลำบากบ่ได้ อู้ย ข้อยก็สิไปนอนตั่วแม่
อีห่ามึงเอ้ยเดี๋ยวมึงคือพ่อมึงเนาะ
ไข่ใบสุดท้ายแตกเละคามือ ยายมาปรากฏกายอยู่เบื้องหน้า
เหรอ เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวมันอาบน้ำอยู่ เออ
รีบขึ้นบ้าน ยายสั่งเสียงเฉียบขาด หลานชายเดินก้มหน้ามุดๆขึ้นไปบนบ้าน วางมือถือ แล้วเดินไปหยิบไม้เรียวมาให้ยาย ก็ควรจะเลิกเสีย เพราะถึงมันจะไม่ร้ายแรง
แม่
เออ
เท่าไร
เจ้าสิไปไสบ่นี่
บ่บ่ได้ไปไส
อั่นข้อยว่าสิไปเรือนหมู่แหม
ไปก็ไปตั่ว
อั่น ข้าวแลงจั่งสิกลับเด้อ ถ้าเจ้าบ่ได้ไปไสเจ้าอยู่เรือนเด้อแม่
เออ
มันหั้งร้อนอยู่ อย่าจะให้รู้เดะว่าไปเล่นไพ่กับหมู่หั้น
บ่เซาเล่นแต่โดนแล้ว
เซาอีหลีบ่
เซาอีหลีนั่นน่ะ
อย่าให้ข้อยรู้เด้อยาย
เซาโดนแล้วบ่ไปดอก
อันนั้นหมู่มันว่าสิมารับข้อยแหม ยืมโทรศัพท์แหน่ เงินโทรศัพท์ข้อยเบิดข้อยสิโทรหาหมู่หั้น ข้อยก็ว่าเพิ่นกดให้ ฮัลโหลมึง เออ เบอร์แม่กูนี่ล่ะ ให้กูออกไปไส หน้าปากซอยนี่ เออเออเออ ท่ากูอยู่หั้นล่ะกูบ่เอาโทรศัพท์ไปเดะ แบตก็เบิดเงินก็เบิดกูชาร์จไว้พี้ เอาไว้กับแม่กู เอาเอาแค่นี้ล่ะ แม่
หืม
เจ้าอิสิไปไสอยู่บ่
บ่
เจ้าอย่าไปไสเด้อข้อยสิไปหาหมู่นี่
ไปก็ไปถึงตัว
พอแลงข้อยก็สิมา สิฟ้าวมาดอก เอ้าโทรศัพท์หั้น เฮ็ดเป็นคนตื่นคนท้วง คือคนมีความผิดเนาะเจ้านี่ยาย ยายรู้เด้อว่าไปเล่นไพ่กับหมู่น่ะ
บ่บ่บ่ เศร้าตลอดแล้ว
เออ แล้วไป
มื้อนี้ มึงคือมาให้กินอยู่นี่ สู่เที่ยมึงคือสั่ง
กินโลดแม่กินโลด มื้อนี้ข่อยหมาน กิน กินกินแม่กิน ไปหาน้องใหม่มาแต่ไสน่ะคือหลายแท้
มันจะปลาตัวสิไปหาเนี่ยห่างนะบ่
เอา อุ้ยไปเจอตะเวนแต่เนาะมื้อนี้เนาะ ถามซื่อๆก็ดี